สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก ภาพรวมโดยทั่วไป เดือนนี้ชาวราศีพิจิกมักจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาของห้างหุ้นส่วน คู่ครอง คู่ค้า คู่ขาย หรือมีธุรกิจธุรกรรมร่วมกัน ซึ่งมักจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไข ปัญหาบางอย่างก็ยังแก้ไขไม่เสร็จ หรือเล็งเห็นผลไม่ค่อยจะได้ กับปัญหาใหม่ที่จ่อเข้ามาให้ต้องกังวล การคาดการณ์สิ่งใดเหมือนจะได้แต่ไม่ได้ ส่วนที่ไม่ได้คาดการเอาไว้ก็กลับเป็นจริง แบบทำให้รู้สึกว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อเอาเลยทีเดียว ถึงแม้จะวิตกกังวลอยู่บ้าง แต่ผลที่ได้ก็ออกมาดีอยู่ทีเดียว ด้านการงานจะมีการขยายขอบเขตของงาน ขยายสาขา หรือบางท่านอาจจะมีการเดินทางไปทำงานในต่างถิ่นต่างที่ หรือบางท่านอาจจะย้ายงาน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพไปเลย บางท่านก็มีเกณฑ์เดินทางไปรับตำแหน่งหน้าที่ในถิ่นแดนไกล แต่ทว่าในการเปลี่ยนแปลงงานเก่าไปสู่งานใหม่ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นงานง่าย ต้องออกแรงเยอะพอสมควร ในด้านการเงิน การเงินจะมีความแปรปรวนพอสมควร คือไม่อยู่ในระบบไม่อยู่ในแผน บางท่านอาจจะหมุนเงินออกนอกระบบ หรือไปเป็นหนี้นอกระบบก็ได้ เช่น บางท่านก็ไปรีไฟแนนซ์หรือเปลี่ยนทรัพย์สินเป็นทุน หรือบางท่านการเงินอาจจะเป็นแบบจับหน้าปะหลัง บางทีก็สะดุดสะดุดเป็นระยะระยะทีเดียว ในด้านความรัก คนที่มีคนรักหรือคนที่มีคู่อยู่แล้ว มักจะมีอารมณ์หงุดหงิดหรือมีคำพูดแรงๆต่อกัน บางท่านอาจจะมีการห่างเหินกันไปสักพักก็ได้ ส่วนท่านที่ยังเป็นโสดก็ขอแนะนำว่าคนที่ท่านกำลังสร้างสัมพันธภาพกันอยู่ ซึ่งอาจจะดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วมันไม่ง่ายอย่างที่ท่านคิด ในด้านสุขภาพจะมีปัญหาสุขภาพบ้าง ก็เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ กล้ามเนื้ออักเสบ บั้นเอว หรือการอักเสบของปมประสาท หรือบางท่านอาจจะเป็นไมเกรนก็ได้ คำพยากรณ์เสริม ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันอาทิตย์ จะมีความกังวลร้อนใจเกี่ยวกับการงานมากเป็นพิเศษ ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันจันทร์ อาจจะมีข้อโต้แย้งถกเถียงกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโสเจ้านาย คนสูงวัยที่บ้าน ก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยกันได้ ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันอังคาร คู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขาย มักจะสร้างปัญหาให้ต้องเก็บเอามาแก้ไข หรือบางท่านที่มีธุรกิจส่วนตัว ซึ่งอยู่ในสายการงานของท่าน ก็มักจะมีคู่แข่งเข้ามาแย่งชิงด้านการตลาดกับท่าน ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันพุธ การเดินทางก็พึงระมัดระวังอุบัติเหตุระวังของร้อน เช่นน้ำร้อนลวกท่อไอเสียรถยนต์หรือฟืนไฟก็เป็นได้ ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันพฤหัส จะมีรายได้หรือผลประโยชน์ที่ไม่คาดคิดคาดหวัง เช่นการลงทุนการเสี่ยงโชค ก็จะมีเม็ดเงิน มีรายได้มีผลประโยชน์เข้ามาเนืองๆชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันศุกร์ จะมีคนเข้ามาสร้างสัมพันธภาพที่ดี หรือถ้าเป็นสุภาพสตรี ก็จะมีหนุ่มๆทั้งหนุ่มวัยอ่อนและหนุ่มวัยแก่ เข้ามาแสดงความสนใจท่านเป็นกรณีพิเศษ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะมองเอาก็แล้วกันครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันเสาร์ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน ย้ายแผนก หรือย้ายออฟฟิศ หรือบางท่านอาจจะมีการซ่อมแซมตกแต่งบ้าน หรือปรับปรุงสถานที่ทำงานก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมช่องโบราณจารย์ ตั้งแต่เดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถ้าท่านเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ก็ขอให้กลับไปชมคลิปพิเศษ เรื่องส่งดาวปีพ.ศ. 2565 เสริมดวงปีพ.ศ. 2566 และขอแนะนำว่าการเข้าชมช่องโบราณจารย์นี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องโบราณจารย์ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ